สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ คลิปนี้คุณยายมาทำคลิปแบ่งปันนะคะ วันที่ 16 วันครูนะคะ 16 มกราคม 2567 ค่าส่งเหมาเหมา 70 บาท ส่งวันพฤหัสนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอน สนใจเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้วันที่ 16 หวยไม่ออกนะคะ ออกวันที่ 17 ท้ายคลิปแบ่งปันเดี๋ยวคุณยายเอาใจสายมูนะคะ คุณยายเอาใจสายมู เพราะว่าบอนไอ้ต้นวาสนาของคุณยายออกดอก คุณยายไปจุดธูปขอเลขกับต้นวาสนาที่น้องออกดอกนะคะเขาโบราณเขาบอกว่าต้นวาสนาออกดอกจะเอาโชคเอาลาภมาให้นะคะ จะมีโชคมีลาภคุณยายก็เลย เอาธูปเสี่ยงทายไปจุดขอหวย เอาใจ FC และลูกค้าสายมูนะคะ อย่าว่าคุณยายงมงายนะคะ ลุ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ <laughs> ท่านไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องนำไปเสี่ยงดวงนะคะ เพื่อจะให้โชค เพื่อต้นวาสนาของคุณยายจะให้โชค3ตรงตรง นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายมาบอกต้นละ50บาท ต้นละ50บาท คุณยายขอ F 3ต้นขึ้นไปนะคะ ต้นที่1นะคะ บอกหมายเลขชื่อคุณยายมาหรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ ต้นที่1ศิลาหุ้มทองนะคะนี่ ศิลาหุ้มทองด่างเหลือง ต้นที่2มหาชัยนะคะ ต้นที่3ทับทิมบูรพา ต้นที่4ทับทิมบูรพา ต้นที่5ทับทิมบูรพา ต้นที่6เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หน้าชมพูแบบนี้ ต้นที่7ก็เป็นลูกไม้นะคะ นี่นะคะ ราคา50บาท ต้นที่7ต้นที่8นะคะ ราศีสิงห์นะคะ ต้นที่8ราศีสิงห์ ต้นที่9มณีล้อมเพชรหน้าแดงนะคะ ต้นที่10มณีล้อมเพชรแผงนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะ ต้นที่11ชายชนนะคะ ด่างน้อยๆ ต้นที่12มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นที่13มณีสัตบันนะคะ โตไปน้องจะออกชมพูนะคะ แต่น้องต้องได้แดดนะคะ ต้นที่14ลูกไม้น้ำตาลใบกลมนะคะ ต้นที่15 15ศิลานักปราชญ์นะคะนี่น้องด่างนะคะ16เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะน้อง เม็ดขาวนะคะเนี่ย ลูกไม้ใบกลมไซส์โตมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้คุณยายผสมเอง ต้นที่16มณีล้อมเพชรนะคะหน้าดำ ด่างชมพูแบบนี้นะคะ ต้นที่17นะคะ17รักเอยนะคะด่างประมาณนี้อยู่ในกระถาง3นะคะ18มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ต้นนี้น้องอยู่ในกระถาง3นะคะ19มณีล้อมเพชรด่างนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะอยู่ในกระถาง4นะคะ19มณีล้อมเพชรแผงนะคะอยู่ในกระถาง4นะคะ20มหาชัยนะคะ นี่นะคะ21วังสำราญนะคะน้องด่างนะคะแต่ใบนี้น้องมีตำหนินะคะ เดี๋ยวน้องก็ทิ้งใบ22เทพสายลุงนะคะนี่ น้องด่างเหลืองนะคะโตแล้วนะคะเนี่ย23ลูกไม้นะคะลูกไม้กัดสีนะคะไซโตแล้ว23ต้น ต้นละ50บาทนะคะ F3 ต้นคุณยายโอ้ย ต้นละ50บาทคุณยายขอ F3 ต้นขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นละ80บาทนะคะ80บาท อันนี้บัวสวรรค์นะคะน้องป้ายนะคะนี่ไซโตละ80บาท แล้วก็มณีล้อมเพชรหน้าสวยนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะนี่นะคะ80บาท แล้วก็อมรนะคะอมรด่างน้อยแต่ว่าต้นน้องโตมากเนี่ยใบใหม่น้องมาน้องก็ป้ายหน่อยๆนะคะนี่ ไซส์โตเราไปอัพไซส์ให้น้องน้องจะโตไว้นะคะอมร80บาท แล้วก็มาดูในกระถางใหญ่นะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์แล้วนะมีน้องมีลูก2ต้นแล้วเนี่ย นี่นะคะ เป็นบอนป้ายนะคะเนี่ย แต่คุณยายไม่รู้ชื่อน้อง แต่น้องมีลูกแล้วนะคะ หัวน้องน่าจะโตแล้ว อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะนี่ ลูกไม้ต้นนี้150บาทนะคะ หน้าน้องสวยนะคะเนี่ย แล้วก็ต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์หน้าสวยๆอยู่ในไซส์กระถาง6นะคะ หลอดใหม่น้องมาน้องกระด่างนะคะ150บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้โวเคโนนะคะนี่ น้องด่างประมาณนี้เวลาน้องมีลูกจ่ายลูกน้องจะลูกสวยนะคะ เวลาผ่าทำจำนวนเนี่ย ไซส์โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นี่นะคะโวเคโนนี่นะคะ150บาท เอาไปเลี้ยงเพลินๆนะคะ น้องชอบแดด ถ้าน้องได้แดดน้องจะใบสวยมาก แล้วก็ต้นนี้อยู่ในกระถาง5นะคะ ดาราจักรวาล ต้นนี้120บาทนะคะ ทรงน้องไม่ค่อยสวย ใบน้องไหม้คุณยายก็เลยเด็ดใบน้องออกนี่นะคะ120บาท แล้วก็ต้นนี้อยู่ในกระถาง6นะคะ เพชรพระนคร ต้นนี้200บาทนะคะ เพชรพระนคร แล้วก็ต้นนี้ดารานพรัตน์นะคะนี่ น้องปลายเขียวนะคะ หลอดใหม่น้องก็มาแล้ว คุณยายออกมาจากตู้น้องก็เลยไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ใบน้องเหมือนจะยังไม่ตั้งนะคะนี่ ต้นนี้300บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้เพชรจอมทอง เพชรจอมทองหน้าชมพูแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่น้องก็มาแล้วเพชรจอมทองต้นนี้250แล้วก็ต้นนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะนี่ไซโตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6น้องด่างสวยนะคะ ต้นนี้150บาทนะคะ สนใจต้นไหนแคปหน้าจอ โทร add ไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ส่งวันพฤหัสนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ เดี๋ยวคุณยายพาไปลุ้นเลขธูปหวยวันที่17 มกราคม 67นะคะ ว่าเลขธูปจะออกมาเลขอะไรว่าน้องต้นวาสนาที่ออกดอกของคุณยาย น้องจะให้โชคหรือเปล่าเนี่ยดู คุณยายทำคลิปแบบเสี่ยงไหมเนี่ย ต้องลงมาในสระเนี่ยต้องปีนป่ายบันไดขึ้นไปเนี่ย <laughs> ยิ่งตัวคุณยายอ้วนๆอยู่ด้วยเนี่ย เวลาคุณยายขึ้นเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปลุ้นเลขธูปนะคะ เดี๋ยวคุณยายพาไปทางลัดนี่นะคะบอนสีของคุณยาย ที่คุณยายอบน้องนี่ นี่นะคะ น้องออกดอกนะคะ ต้นแค่นี้ ตอนปี 64นะคะ น้องออกดอก คุณยายก็ได้โชคจากน้อง คุณยายก็เลยเชื่อว่าน้องจะต้องมาให้โชคคุณยาย คุณยายก็เลย จุดธูปขอ นี่นะคะ คุณยายพามาทางลัดเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่า ต้นวาสนาจะให้โชค FC กับลูกค้าคุณยาย3ตัวตรงๆ งวดวันที่ 17 มกราคม 67 หรือเปล่าคะเนี่ย น้องออกดอกสวยมาก น้องต้นขนาดนี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะคะ ว่าน้องให้เลขอะไร โอ้ FC ลูกค้าของคุณยาย น่าเสียดายมากเลยถ้าออกงวดที่แล้วนะ <laughs> ตรงๆเลยถ้า จุดงวดก่อนนะคะนี่ แต่งวดนี้อาจจะออกตัวกลับก็ได้ งวดที่แล้วออก 89 งวดนี้อาจจะออก 98 นะคะ ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ เพื่อมีโชค เพื่อน้องต้นวาสนาจะให้โชค ลูกค้าแล้วก็ FC แล้วก็ คุณยายนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายจบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ขอคน ที่ ชอบสายมูนะคะ สวัสดีค่ะ